ดูความเห็นจากภาคการส่งออกกันหน่อยแน่นอนว่าการผลการเลือกตั้งครั้งนี้ก็กระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนนะคะมีความเห็นจากทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็มองว่าศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐในครั้งนี้เนี่ยดุเดือดกว่าทุกครั้งและไม่ว่าใครจะชนะใครจะได้เป็นผู้นำเราจะได้เห็นการจัดระเบียบการค้าโลกที่รุนแรงมากขึ้นนะคะส่วนไทยก็ยังได้อานิสงส์ถ้าเราวางตัวเป็นกลางค่ะเรื่องนี้นะคะคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท ท่านมองว่าไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรใครจะมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐยังไงสงครามการค้าโลกใหม่จะรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะระหว่างสหรัฐกับจีนท่านก็มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจับตาสนุกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะคะแนนเนี่ยสูสีกันทั้งคู่ต่างกันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังมีโอกาสพลิกได้ตลอดเวลาแล้วก็วิเคราะห์เขาว่าคือถ้าทรัมป์ได้กลับมานะคราวนี้จะเกิดสงครามการค้าโลกที่รุนแรงขึ้นจากนโยบาย America First ก็คืออเมริกาต้องมาก่อนเนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลให้เกิดการกีดกันสินค้าจากจีนไทยเราก็จะได้อานิสงส์จากการย้ายฐานการผลิตโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงบางประเภท
ครับ
ทางประธานสรทบอกว่าในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วนะว่าไทยเราได้เปรียบทางการค้าต่อนโยบายของทั้งสองพรรคแต่ไทยก็ต้องเดินกลยุทธ์เดินสายกลางปรับตัวเข้ากับการจัดระเบียบการค้าโลกใหม่รักษาระดับความสมดุลของขั้วมหาอำนาจการค้าทั้งสหรัฐและจีนถ้าเรารักษาสมดุลตรงนี้ได้ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดลองฟังชัดๆจากประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยค่ะ
นี้เป็นต้นทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม การจัดระเบียบโลกใหม่ เกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วเราก็ต้องมีความท้าทายในเรื่องของการถ่วงดุลนะครับระหว่างทางด้านจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาคุณทรัมป์นะครับมาเป็นประธานาธิบดีนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยคือเน้นในเรื่องของ Quick Win นะครับ Quick Win แล้วก็จะเป็นลักษณะของ Hard Approach เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ชัดเจนครับว่าเราจะต้องเน้นทางสายกลางครับ ไม่มีคำอื่น
สรทยังเปิดเผยตัวเลขการส่งออกในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้นะคะขยายตัว สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะมูลค่ากว่า สองแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คาดการตัวเลขทั้งปีด้วยว่าจะโตไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการไว้ที่ หนึ่งถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินบาทก็แตะ สิบ ล้านล้านบาทค่ะส่วนการส่งออกในปีหน้าเดี๋ยวประเมินอีกครั้งขอรอเดือนธันวาคมนี้หลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะคะ